ของใช้ในพิธีไหว้ครูที่สำคัญได้แก่ เทียนชัยหนัก 9 บาท เทียนเงินเทียนทองหนัก 4 บาท เทียนหนัก 1 บาท ธูปหอม ขันข้าวตอกดอกไม้ บาตรน้ำมนต์บรรจุไว้ด้วยมะกรูด ส้มป่อย และใบไม้มงคล ใบไม้มงคลทัดหู ได้แก่ ใบเงิน ใบทอง ใบนาค ใบมะตูม หญ้าแพรก ดอกมะเขือ มัดรวมกันเป็นช่อ สัง โถแป้งกระแจะ น้ำอบ น้ำปรุงต่างๆ ความหมายของเครื่องใช้ในพิธีนี้ มีจุดมุ่งหมายในการแสดงความกตัญญูด้วยการบวงสรวงบูชา มีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยโบราณ